ำถามในหัวมากมายนะ หลังจากเดทแล้วแล้วฝอเงียบไป คุณอยากจะถามเขา แต่ก็ยังไม่รู้ว่าถามไปแล้วมันจะดีหรือเปล่า จะถูกเทไหม เป็นการจู้จี้หรือเปล่า ให้ค่ะ ว่าสิ่งที่คุณควรพูดอ่ะ มันต้องทำยังไงบ้าง อันดับแรกเลย ก็คือต้องรู้จักการให้เกียรติ ใช้คำพูดให้นุ่มนวล ให้ดูฟังเป็นไม่ไปซักไซ้ ไม่ไปสอบสวนนะ ก็คือเราอาจจะเริ่มต้นด้วยการพูดถึงความรู้สึกของคุณนะ ว่าคุณรู้สึกอย่างไร ฉันรู้สึกว่าคุณดูเงียบไปนะ หลังจากที่คุณกลับบ้านคุณไปแล้วน่ะ ฉันแค่อยากแน่ใจว่าทุกอย่างมันโอเคนี้ก็คืออันแรกก็คือให้พื้นที่เขา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะพี่ก็บอกได้เลยว่าคำถามแบบนี้มันก็ยังดูรู้สึกว่า เราไม่เข้าใจสถานการณ์เมื่อเขาเงียบไปแล้วเนี่ย โดยถ้าเป็นสายฝอที่มือเก่า เขาจะรู้กันว่าอะถ้าถ้าฝอเขาเงียบไปอะแปลว่าเราไม่โดนละอะเราไม่ว้าวอะข้อต่อไปนะคะ ใช้การถามเพื่อความเข้าใจ เช่น มีอะไรในใจที่คุณอยากพูดหรือเปล่า ฉันพร้อมที่จะฟังคุณเสมอนะ อันนี้ก็คือถามสามารถคุยได้ค่ะ ตรงนั้นคุณต้องทำใจไว้เลยนะคะว่ามันอาจจะได้คำตอบในแบบที่คุณไม่ต้องการค่ะนะ อันต่อไปนะคะ แสดงความเข้าใจค่ะ บอกเขาว่าคุณเข้าใจเขาหากจะยุ่งหรือมีเรื่องอื่นๆที่ต้องจัดการ และคุณพร้อมที่จะให้เวลาและพื้นที่หากเขาต้องการ เช่น ถ้าคุณต้องการเวลาหรือมีเรื่องที่ต้องจัดการ ฉันเข้าใจคุณนะ เราพูดอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แต่อีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่พิชชี่จะบอกว่าถ้าฝอเขาเป็นแบบนี้ แล้วคุณต้องเป็นคนเปิดปากพูดก่อน สถานการณ์ไม่โอเคแล้วค่ะนะ มันไม่โอเค ต่อคนเราต่อให้มีธุระมีอะไรมีมีธุระมีความยุ่งยากขนาดไหนหนึ่งนาทีค่ะทุกคนที่จะเมสเสจมาหาเราว่าที่รักฉันยุ่งนะ ตอนนี้ติดต่อไม่ได้นะ หรืออะไรเงี้ย แค่นี้เขายังทำไม่ได้หรือบางทีโกหกเขายังได้นึกออกไหมเอออันต่อไปนะคะ รักษาความเป็นกันเองค่ะ ความสนิทสนมคุ้นเคยนะ อย่าลืมแสดงความอบอุ่นและความรักในข้อความของคุณค่ะ เพื่อให้เขารู้สึกว่าเขาสามารถพูดกับคุณได้โดยที่ไม่ต้องกังวลค่ะ อันนี้ก็คือบางครั้งคนความสัมพันธ์มันจะมีช่วงจีบกันเป็นช่วงฮันนีมูน พอได้กันแล้วเนี่ยจะเป็นช่วงสับสน ไม่รู้ว่าฉันจะเอาผู้หญิงคนนี้ดีหรือไม่ดีจะไปยังไงต่อดีวะ อะไรพวกนี้ค่ะ เหมือนถ้าเราเสียดินแดนไปแล้วขายของเชื่อเนาะก็ต้องทำใจ ไม่ต้องไปถามนะ พี่แนะนำเลย การสื่อสารอย่างเปิดเผยและมีความใส่ใจจะช่วยให้คุณเข้าใจเหตุผล และทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมั่นคงมากขึ้นค่ะ ก็คือใน step ที่ผู้ชายเขามาเดทกับเราแล้วหายไปแบบนี้ให้เตรียมใจไว้เลยนะคะว่าถ้าผู้ชายเขาเงียบไป คุณต้องให้เวลาเขาอย่างน้อยนะเจ็ดวันสิบวันค่ะ ไม่ต้องไปตามไม่ต้องไปถาม เป็นไปได้แค่ message ไปว่าหวังว่าคุณคงถึงบ้านโดยปลอดภัยนะ ฉันคิดถึงคุณเสมอ แล้วเงียบไปเลยค่ะ ถ้าเขาไม่ทักไม่ถามไม่ตอบไม่ไปสนใจเลย คุณมีหน้าที่การงานอะไรคุณทำไปเลย ไม่สนับสนุนให้ไปถามไปซักไปไซ้เขารักเราอะเขากลัวเรากังวล เขากลัวเราเสียความรู้สึกเสียใจ เขาไม่มีวันที่จะนิ่งเงียบใส่เรา นอกจากคนที่เขากำลังสับสนและลังเลค่ะ